ไม่มีมนุษย์คนไหนบนโลกนี้ ที่จะใช้ชีวิตได้ดีตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีมนุษย์คนไหน ที่จะมีความสุขได้ตลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พวกเราล้วนมีช่วงเวลาที่ตกต่ำ ทนทุกข์ทรมาน มีเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้น ก็เกิดขึ้น และเราต่างก็ล้วนเคยสูญเสียเป้าหมายของตัวเองไป และบางคนก็ไม่สามารถหามันเจอได้อีกเลย แต่บางคนก็หามันกลับมาได้ ไม่ว่าคุณจะยังหลงทางอยู่ หรือหาทางได้เจอแล้ว มันอยู่ที่คุณเลือกเลย ว่าคุณจะซ้ำเติมตัวเองลง หรือจะช่วยพยุงตัวเองขึ้น มันอยู่ที่คุณ มันอยู่ที่ใจของคุณ เมื่อคุณรู้สึกหลงทาง หวังว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้นะครับ เมื่อคุณรู้สึกหลงทาง หนึ่งเลย จงเข้าใจเหตุผลว่าทำไม เมื่อคุณเข้าใจว่าทำไม คุณจะเข้าใจถึงแรงกระตุ้นจากภายนอก ว่าทำไมคุณถึงต้องทำในสิ่งที่ต้องทำ ทำไมคุณถึงต้องประสบความสำเร็จ ทำไมคุณถึงอยากสุขภาพดี ทำไมอยากพัฒนาตนเองหรือเป็นตัวอย่างที่ดี ทำไมคุณต้องการมีเงิน เปลี่ยนความคิด สานความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นกัน คุณทำลงไปเพื่อใคร ทำไมคุณถึงยังสู้อยู่ เพราะว่ามันมีเหตุผล และถ้าคุณหาเหตุผลของตัวเองเจอ มันจะจุดไฟในทุกสิ่งที่คุณทำ มันจะทำให้คุณตื่นเช้า และนอนดึกขึ้น มันจะทำให้คุณต้องลงมือเต็มที่ อดทนมากกว่าก่อน เพื่อจะได้ต่อสู้ได้นานขึ้น เพื่อจะได้ลองหนทางอื่น หาหนทางอื่น เพื่อที่จะไม่ยอมแพ้ ช่วงเวลาที่คุณตกต่ำมันก็จะยังมีอยู่ แต่คุณจะไม่ยอมจมอยู่ในนั้นแน่นอน ถ้าคุณรู้ว่าอะไรคือเหตุผล ต่อมาคือการตระหนักไว้ว่าชีวิตเรานั้นแสนสั้น ตระหนักถึงมันและเข้าใจมันจริงๆ ว่าชีวิตมันสั้นมาก และคุณอาจจะมีได้แค่โอกาสเดียวในชีวิตเท่านั้น ที่จะหลงทางและกลับมาเจอได้ใหม่ มันไม่มีสูตรโกงชีวิตแต่อย่างใด แต่มันคือการรู้ว่าชีวิตมันสั้น และทุกสิ่งที่คุณกำลังเครียดอยู่ตอนนี้ สุดท้ายแล้วมันอาจจะไม่ได้สำคัญเลยก็ได้ จงขจัดความหนักจากทุกปัญหาไป ปล่อยมันไป สนใจทำในสิ่งที่คุณรัก ทำในสิ่งที่คุณชอบ อยู่กับคนที่คุณรัก ปลื้มปิติยินดีกับสิ่งที่คุณนั้นมี กับชีวิตที่คุณมี กับเวลาที่คุณยังเหลือ และใช้มันให้คุ้มค่าที่สุด และตั้งคำถามว่า ฉันอยากที่จะถูกจดจำแบบไหน ฉันทำอะไรให้ถูกจดจำว่าฉันเป็นใคร ต่อมาคุณต้องคอยเตือนสติตัวเองด้วยสิ่งดีๆและมีพลัง ขอให้คุณตามหาสิ่งที่จะสามารถทำให้คุณมีพลังบวกให้เยอะๆ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือ เสียงวิดีโอ หรืออาจารย์ มันไม่สำคัญ มันสำคัญที่ว่าคุณต้องทำ ถ้าคุณคอยเตือนสติตัวเองด้วยสิ่งเหล่านั้นอยู่เสมอ มันจะเป็นไปได้ยากสำหรับคุณที่จะหลงทาง คุณจะหลงทางก็ต่อเมื่อถูกความคิดด้านลบครอบงำ เหมือนกับผู้คนส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นข่าวร้าย ความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ การเปรียบเทียบกับคนอื่น คุณจะหาทางของคุณเจอ โดยการทำในสิ่งที่คนส่วนมากไม่ทำ และหนึ่งในนั้นก็คือการพัฒนาตนเอง จงพยายามให้ดีขึ้นในทุกๆวัน เติบโตให้ไกลที่สุด เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในทุกด้านของชีวิต อะไรคือสิ่งที่คุณอยากจะทำให้ดีขึ้น ด้วยทักษะของคุณที่มี และหาทางทำให้มันดีขึ้นให้ได้ และต่อไปคุณต้องขยับตัว วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์แล้วว่า การออกกำลังกายช่วยลดภาวะซึมเศร้าได้ ลดความเครียดและหลั่งสารเอนโดรฟิน หรือสิ่งที่เรียกว่าสารความสุขจากสมองของเรา ถ้าคุณรู้สึกหลงทาง ก็ลองออกไปขยับตัว อาจไปวิ่งไปออกกำลัง ให้มันเหงื่อออก ปลดปล่อยความตึงของตัวคุณออกไป ทำทุกๆวัน พัฒนาร่างกายให้แข็งแรงต่อไป สรีระและท่าทางของคุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับความรู้สึกของคุณเป็นอย่างมาก คุณจะรู้สึกดีมากขึ้น เมื่อคุณยืนตัวตรง ให้อกผายไหล่พึง และยิ้มออกมาจากใจ ให้เต็มที่ที่สุด และลองสังเกตตัวเองดู ว่าเวลาคุณรู้สึกแย่นั้น ท่าทางของคุณเป็นยังไง จงมีสติเหนือมันให้ได้ เรียนรู้จากมันให้ได้มากที่สุด และเปลี่ยนในสิ่งที่ต้องเปลี่ยน และสุดท้ายจงรู้ว่าตัวเองจะไปที่ไหน เป้าหมายนั้นสำคัญ เพราะมันจะกำหนดเส้นทางให้กับเรา ว่าเราจะไปไหน และทำให้คุณพอมองเห็นทิศทาง วิทยาศาสตร์และสามัญสำนึกจะบอกคุณเองว่า ผู้ที่กำหนดเป้าหมายเฉพาะเจาะจงและชัดเจน มักจะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ และเติมเต็มมากกว่าผู้ที่ไม่ได้มี และนี่คือความลับของการตั้งเป้าหมาย ฟังให้ดีนะครับ อย่างแรกคือ เจาะจงกับสิ่งที่คุณต้องการให้มากๆ สมมุติว่าถ้ามันคือเงินทอง ก็อย่าตั้งแต่ว่าฉันต้องการเงินทองเยอะๆ จงตั้งให้ชัดเจนว่าต้องการเงินจำนวนเท่าไหร่ ถ้าเป็นการออกกำลังกาย ก็อย่าตั้งแค่ว่าฉันแค่อยากมีร่างกายที่ดีกว่านี้ ตั้งไว้เลยว่าฉันอยากจะน้ำหนักเท่าไหร่ หรืออยากให้มีมวลไขมันและกล้ามเนื้อแค่ไหน อย่างที่สอง ชัดเจนกับตัวเองว่าเมื่อไหร่ควรที่จะสำเร็จ และกำหนดวิธีที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นให้ได้ เช่น ในสิ้นปีนี้ ฉันจะต้องแตะเงินล้านให้ได้ โดยการที่ฉันจะทำจุดๆๆ และการที่ฉันจะทำแบบนั้นได้ ฉันจะต้องมีจุดๆๆ และต้องเรียนรู้เรื่องจุดๆๆก่อน การกำหนดเป้าหมายคืออะไร และจะทำมันยังไงในเวลาแค่ไหนนั้น มันจะสร้างความชัดเจน ให้คุณมีเหตุผลมากพอที่จะทำ ทำมันออกมาให้เป็นจริง และการที่คุณจะหลงทางนั้น มันจะเกิดขึ้นได้ยากมาก กุญแจมันคือการสร้างเป้าหมายของคุณ ให้มีความหมายมากที่สุดสำหรับตัวของคุณเอง แม้ว่าตัวอย่างที่เรายกมาคือเรื่องเงิน แต่สิ่งที่คุณควรทำไม่ควรเอาเรื่องเงินทองเป็นจุดศูนย์กลาง เว้นแต่ว่าเงินนั้นมันเชื่อมอยู่กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากกว่าเหตุผล ที่คุณจะหาเงินนั้นตั้งแต่แรก ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องลูก ครอบครัว หรือเป็นสิ่งที่คุณนั้นเชื่อมั่น ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าถ้าชีวิตหลงทาง คุณจะทำยังไง มันมีทางให้คุณหาเจออย่างแน่นอน ไม่จำเป็นที่คุณจะหลงทางไปตลอด คุณรู้แล้วว่าครั้งต่อไป คุณจะผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน ขอแค่คุณไปต่อ และเติบโตต่อไป ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark MiND และอย่าลืมนะครับ Spark MiND จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ ตัวคุณ